สวัสดีครับเพื่อนๆชาว SPECPHONE ที วี ครับ วันนี้มีข่าวของ Vivo มาฝากกันครับ เมื่อ Vivo X5 Max ครับ สมาร์ทโฟนบางเพียง สี่จุดเจ็ดห้า มิลลิเมตรเปิดตัวอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้ว โดยถ้าพูดถึงแบรนด์ที่ทำสมาร์ทโฟนสุดบางนั้นครับ คงต้องยอมรับว่า Vivo ทำออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมเลยทีเดียวครับ โดยจะมีการออกสมาร์ทโฟนที่ทุบสถิติความบางออกมาทุกปีนะฮะ ในปีนี้ก็ได้ออก Vivo X ห้า Max ครับ ที่มีความบาง สี่จุดเจ็ดห้า มิลลิเมตรเท่านั้น เรียกว่าเฉือน OPPO R ห้า ที่มีความบาง สี่จุดเก้า มิลลิเมตรไปเพียงเล็กน้อยนะฮะ จึงยังครองตำแหน่งสมาร์ทโฟนที่บางที่สุดได้อีกครั้งหนึ่งครับ โดย Vivo X ห้า Max นั้นครับ มาพร้อมหน้าจอขนาด ห้าจุดห้า นิ้วความละเอียด หนึ่งพันแปดสิบ พี ใช้ตัวประมวลผล Snapdragon หกหนึ่งห้า นะครับ แรม สอง กิกะไบต์ พื้นที่เก็บข้อมูล สิบหก กิกะไบต์ โดยมีการเพิ่ม micro เอส ดี ได้อีกด้วยครับ กล้องหลังความละเอียด สิบสาม ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้านี่ ห้า ล้านพิกเซลนะฮะ แบตเตอรี่ให้มา สองพัน มิลลิแอมป์ใช้ Android สี่จุดสี่ พร้อมอินเทอร์เฟซ FunTouch สองจุดศูนย์ โดยรองรับการใช้งาน สอง ซิม และการเชื่อมต่อ แอล ที อี อีกด้วยครับ สนนราคาของ Vivo X ห้า Max ตัวนี้ครับ ถ้าเทียบเป็นเงินไทยก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะฮะ โดยจะเริ่มวางจำหน่ายในประเทศจีนด้วยราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด หยวนนะครับ วันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมที่จะถึงนี้ ยังไงก็รอดูกันอีกครั้งหนึ่งครับ ว่าจะเข้าไทยกันเมื่อไหร่ครับ สำหรับสมาร์ทโฟนที่บางที่สุดนะตอนนี้เพียง สี่จุดเจ็ดห้า มิลลิเมตรสำหรับ Vivo X ห้า Max กด Subscribe Channel ของเราใน YouTube ครับ พิมพ์ SPECPHONE ที วี แล้วก็ Subscribe หรือว่าจะกดที่มุมขวาบนจอตอนนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับ